แม่งนีอนเมาอียเป็นไง่ะนีอนเมาอ่ะหนรบอกเลยแอกนี้กูไปท็อปสิบไปสัตว์ไปได้พูดเล่นไปจริง ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนํากับร้าน l i สแมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกมวนลเลย์บอในราคาถูกเข้าไว้ใน5ทีถูกก็เติมเองทั้ง10%เติมเกมในเว็บรับลิสแมนคอยใช้แทนส่วนลดได้อีกและยังมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชนําระนานสูงสุด10เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนํามากมายตลอด2-4ชั่วโมงสามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์ไลน์ลิสแมนช็อปเติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ลิสแมนช็อปเท่านั้น

last player standing คาย down a บอหมดแม n เป็นทอมใครอะยิ้ได้ไหมผมมึเหรอยิ้มก่อนนะไม่มมมาได้ไหมตัวเปิดเลยดเอาเชอรี่เเล่าโอเคั้งสวยโดนเจดแก่เาจะเห็นโอ้ยก็ไอ่ะ

เอเมนี่นะสมองมีแค่ฟูมันไม่กดฟูเลยมันไม่กดฟูมานิชพีมานิชพีเอ็นหน้าต่อ141เอานี่ต้องหลอกกี่เยอะต้องหลอกกี่เยอะ I'm blind. Yeah. I'm Heal up oh, okay. up. Just, no. Just oh, yeah. fall oh, yeah. down. Oh. One, oh. enemy. one. enemy remaining. Hey. Heal up, squad. Oh, <laughs> <laughs> sight.

เพื oh, ่อนตัวนั้น no hard feelings เพื่อนตัวนี้ตาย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 ตัวนี้ตายมันอันตรีมะยืนอะไรยืนอะไรเสียวมากเลยเพื่อนยอดยอดเลือดคนดูแล้ววะก่อนกูุ้งเดะโอ้กดนั่งงี้ยิงไม่โดนไอ้สัสเอาหลังเสาไวอยู่ มันยิงได้ไงวะมันเห็นไรกูไอ้หียมันยิงตติงเจอร์กูจะตายห่าอยู่แล้วไงลอยยี่น่ะ One enemy remaining เ้ย p นเปย Party's over. Enemy killed. One enemy I'm remaining. Heal up, squad. Wait, wait. We can hold that, yeah? no, oh, oh, 50 last. 50 last. going happen. I think going to I got flesh. Wait okay. I'm gonna talk, okay? ปอนสปอนสปอนเด็กนวันเตดยันเยูยูลุกแก่ฮิบัตวันโอ้แต่ผิดใช่แต่แดชิดวันเต่บั่งโดนเจดคนแก่เฮียฮะทำอะไรีเจ็ดิบ bro Can I a t t c k q ด Last ลเยอร์สแ a นด i ้งโอ้กระโดดไปลยยิงเข้าหัวกูเลยเฮีย Why you jump shoot? You yes. think it is I wanna yeah. jump shoot, bro, but I got one tap, man. Fuck! One down. Look at this guy. Look at this guy, bro. What the fuck what are you doing? doing bro, man? <laughs> <laughs> one enemy remaining. Oy, oy, oy. So many, three, three. Watching? Oh, Party's over. Oh, God. Oh, God. One, one enemy one. remaining. Ah! Going, silver. going, silver. Found my wire. Cage triggered. No dash, no dash. No, no, no. Last player standing. <laughs> I saw Cage triggered. Hey, gosh.

I did the check b r ไอ้ที <bro. S 1> ่เดอะ h e c บ罗ฟาค่ะที่เด bro he shoot you โอ oh, like, like, ้มันหลุดลาวแรกมันคมค้างอีกเอาทีมเอาอะไรไปชนะเฮียทีมเราโหดด้วยเนี่ยโอ้จะชนะก็ชนะง่ายโอ้จะแพ้ก็แพ้แบบอะไรก็ไม่รู้หูบวกสามสองเลยวะอยากเล่นต่อเลยเฮียพวกเยอะจังอะไม่รู้ Cypher can be linked. Watch out. One enemy. Spike yeah. down. Beat. Uh, oh, Ida. Getting threatened off, man. What the fuck? E down. let Tr hey, wow. Oh try. What? Help. What? Help. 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 Help.

I know EXACTLY where you are Go go go! Inside, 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 inside. I go! One oh, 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 oh. You die, you, die, you die. I'm here! Watch hey, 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 go, go go go! Come in, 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 One enemy remaining <laughs> Bike <By laughs> down yeah. A seconds, 50 not, time, not time, not time You can run 10 left. <displayed, S 1> ิเหอเ็จแวไอ้เฟมันไม่ไม่เช็คกูหรอวะเปิดหลังให้แม่งขนาดนั้นที่จะตกใจเลยสัตว์ูว่ใครแต่กูมาตันไอ้ยไก แม่งโดนมูเมนต์คนเมาไอเฮียโดนไปดิสัตว์แม่งโดนมูเมนต์คนเมาไอเฮียแม่งโดนมูเมนต์คนเมาไอ้สัตว์แม่งสวยแม่งสวยแม่งโดนมูเมนต์คนเมาไอ้เฮียเรียกกูเมาอ่ะยะแม่สัตแม่งสวย planted. Spike One art. Yeah, one Earth, one. Low no, for one expensive. Yeah, I'm out of here! Shocking! There we go! Come on! That's the player space. Oh 100, 100! Wow. <laughs> one My <team>. buddy's defusing! <laughs> I'm dead, you need help. Go, go, go!

ทูเอลโบ้ทูเอลโบ้อดร้องแล้วมันเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยมันทำได้ไงวะนัดเดียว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 ขัดขัดครับเพื่อนคัดสิกก็แรงได้ ็ดแม่กูส <woman. S 3> ัเปิดได้หนึ่งพ <ada> ุงเขว่นะกันว้กูน่าจะไปเอลิงวะทำคุยไอเจมันเหลือเหลือสิบสามชนะไอเฮียเจ็ดมันเสกวะลัคกีบสิบสามไชี้ม่งเอไปสามอกูมากันสามแบบปวามเท่งหน่งก็หายสามเลย

แม่แม่ยังย่องอยู่เลยเพื่อนไอ้เฮียมิซิงไซเฟอร์ไอ้ตัวนี้ nice open plant a guy โอเพื่อนแจ้งขนาดนั้นยังย่องอีกเหรอเพื่อนไม่คือตามึงมึงต้องใช้แบบความคิดนิดนึงเว้ยเพื่อนมึงจะใจร้อนทุกอย่ากมันไปไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้นนี่ไปออกจะเป็นตัวตาทายแล้วมึงอะกูมึงสิบเจ็บตัวมานานไรเฮียโอ้โหเฮียทำอะไรได้บ้างอะไปบีก็โดนแต่แถบแหน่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 มึงมึงมีมึงมีอันติมึงสามารถพุงแต่งอะไรได้บ้างวะไอไอปัญญาอ่อนเดินไปซัดมิดก่อนตัวนึงกันโว้ววว Gotta go fuck it I'm out of here work god shit No, why not you mate? มาดิ I'm out of here. Let me see it. It missed. Men, men, men. Cypher playing B, I think! Only one only one, only one, only one. I go with it. Wait, one more. One more, one more. Wrong. <laughs> cap pit, cap pit. Back side, Backside! side. One enemy remaining. Dropping, Dropping! Oh, I'm I'm I think saving uh, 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 Do you, do you? Okay. Ha, i i can take fast. Get out of my way! I'm pushing. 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 I'm p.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  i am pushing running in this one. one more one more time remaining n i c who could have too slow t o r k <uk> good one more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  remaining แม่ง Dion เมาอีอะเป็นไงฮะ Dion เมา power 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 แม่ง Dion เมาอีอะ Dion เมาคุกให้สัต Don't Thanks, lose, bro. Man. Don't lose. Nice. He got one more. Yeah. match point One more. One more. <laughs> one more time. Let's go, brother. you have flash. Flash. I'm go. I'm out of here. Three. Three. three looking oh, at me. Nice. The other way, here.

<laughs> <laughs> wait a minute, I can man. push out. Wait, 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 I'm gonna I'm gonna get out. I'm going oh, oh. oh, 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 oh. okay, i gonna i to get out. I'm I'm gonna get I'm out. Oh Here we go. <laughs> oh, yeah. Yeah. Bro, oh. Bro! One HP! 1 HP! 1 HP! What you do this to me, brother? Keko Tell me you something man! 1 HP One enemy remaining. Nice, nice guys. I don't like it, Keko. I don't like this man. Win. หนาตีกูเฮียกำลังจะเกิดเลยเฮียเอาวะเฮียหมดเอเนจียิ้มหายเลยจะตายเอาเฮียเดี๋ยวตะโกนเดี๋ยวเฮียอะไรโอ้มันหนักขนาดนี้หรอแม่งโดนนีออนเมาไปเฮียพักกันเพื่อนไปทุกคนเจอครับกูยิ้มสองสองพันแล้วบวกยิ้เก้ายิ้เก้ากูบอกแล้วแอ่นี้กูไปท็อปสิบไปสัตว์ไม่ได้พูดเล่นไปจริง